โครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้า ผู้รับผิดชอบโครงการ นายวีรพลลีมี ครูผู้ช่วยโรงเรียนวัดท่ามะขาม จังหวัดพิษณุโลก ครูคืนถิ่นรุ่นที่ สี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก หนึ่งในคำขวัญของจังหวัดพิษณุโลก ที่แสดงเห็นถึงภูมิปัญญาของผู้คนในชุมชนในการถนอมอาหาร เพื่อแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้า จนมีความขึ้นชื่อ และเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย อำเภอบางกระทุ่ม ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของภูมิปัญญาที่ล้ำค่าชิ้นนี้ โรงเรียนวัดท่ามะขาม ตั้งอยู่ในอำเภอบางกระทุ่ม ที่มีปราชญ์ชุมชนที่มีความรู้ และกำลังประกอบอาชีพเกี่ยวกับการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้า ความรู้เหล่านี้เหมาะแก่การที่จะถ่ายทอดให้กับเยาวชน ตลอดจนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ การสอนให้นักเรียนได้รู้จักการมีทักษะอาชีพ ผนวกกับการบูรณาการกับสิ่งต่างๆ เข้ากับวิชาเรียน เป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะนักเรียนจะมีทักษะการคิดวิเคราะห์ การเชื่อมโยงความรู้ต่างๆ อย่างรอบด้าน จึงเป็นที่มาของการจัดทำโครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้าในครั้งนี้ วัตถุประสงค์ของโครงการ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนได้เรียนรู้และฝึกปฏิบัติในกระบวนการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้า ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชุมชนท่ามะขาม เป็นแนวทางในการส่งเสริมอาชีพให้กับผู้เรียนในอนาคต สอง เพื่อให้นักเรียนได้บูรณาการความรู้จากโครงการเข้ากับรายวิชาต่างๆ ดังนี้ หนึ่ง วิชาภาษาไทย บูรณาการเข้ากับการเขียนอธิบายขั้นตอน การแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้าและประโยชน์ของกล้วย สอง วิชาคณิตศาสตร์ บูรณาการเข้ากับการวัด การชั่ง การตวง ส่วนผสมต่างๆ รวมถึงการชั่งผลิตภัณฑ์ก่อนบรรจุภัณฑ์ สาม วิชาวิทยาศาสตร์ บูรณาการเข้ากับในเรื่องของสารอาหารและสรรพคุณของกล้วยน้ำว้า สี่ วิชาสังคมศึกษา บูรณาการเข้ากับเรื่องของประเพณี พิธีกรรมที่มีต้นกล้วย หรือกล้วยเป็นส่วนหนึ่ง เช่น การลอยกระทง พิธีแต่งงาน ตลอดจนฝึกให้นักเรียนได้ร่วมกันทำงาน ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสำเร็จผล สาม เพื่อให้ชุมชนได้มีส่วนร่วมเข้ามามีบทบาทในการจัดการเรียนรู้ ให้ชุมชนกับโรงเรียนมีความสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นกันมากขึ้น โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อให้นักเรียนได้มีความรู้และทักษะอาชีพในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้า โดยนักเรียนที่เข้าร่วมโครงการเป็นนักเรียนชั้นประถมศึกษาตอนปลายของโรงเรียนวัดท่ามะขาม การดำเนินกิจกรรม คณะดำเนินงานได้คัดเลือกวิทยากรที่มีความรู้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้า เป็นกล้วยตาก กล้วยม้วน กล้วยเบรกแตก มาให้ความรู้กับนักเรียนและร่วมกันฝึกปฏิบัติ มีการจัดทำเอกสารในรูปแบบของลักษณะ คิว อาร์ Code เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ง่าย มีความสะดวกและทันสมัย เมื่อฝึกปฏิบัติเสร็จแล้ว ครูผู้สอนได้ทบทวนความรู้จากโครงการ ด้วยการให้นักเรียนได้เขียนอธิบาย กระบวนการแปรรูป กล้วยน้ำว้าในแต่ละสูตรเป็นชิ้นงาน ผนวกกับความรู้ในเรื่องของวิชาศิลปะ ตลอดจนครูผู้สอนวิชาอื่นๆ ได้ร่วมกันบูรณาการความรู้ในห้วงเวลาของการดำเนินงานของโครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์ครั้งนี้ด้วย ผลการดำเนินงาน นักเรียนเกิดความรู้ในการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้าในรูปแบบต่างๆ และสามารถฝึกปฏิบัติการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้าได้เป็นอย่างดี ทั้งนี้ โครงการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากกล้วยน้ำว้า ได้นำเสนอผลการดำเนินงาน ณ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสอง ภายใต้หัวข้อ การบริหารจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม และได้รับการคัดเลือกให้เป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งนวัตกรรม จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานอีกด้วย